Morant against McConnell. Pick and roll. Morant. Oh, my word! Holy cow! Oh my partner!
โอเคนะครับผมก็ขอกราบสวัสดีทุกท่านด้วยนะครับวันนี้กลับมาเจอกันอีกเช่นเคยนะกับช่องยัดห่วงนะครับสำหรับผลการแข่งขันเมื่อเช้าเป็นยังไงเดี๋ยวเรามาลองดูกันนะครับผมมิลวอกกี้บัคบุกไปแพ้ให้กับไมอามี่ฮีทฉิวเฉียดครับ114-119จิมมี่บัตเลอร์สุดๆครับจัด 56 แต้ม 9 rebound โกงความตายเอาไว้ได้ อีกคู่หนึ่งเมมฟิสกริซลี่บุกไปแพ้กับ LA Lakers 111-117 เลบรอนเจมส์จัด 22 แต้ม 20 rebound กับอีก 7 แอสซิสต์เลเกอร์ขึ้นนำซีรีส์3-1 ส่วนวันนี้เรามาวิเคราะห์คู่ไหนเดี๋ยวเรามาลองดูกันนะครับวันนี้เป็นการพบกันระหว่าง Phoenix Suns เปิดบ้านและการมาเยือนของ LA Clippers เวลา 9 โมงเช้าของพรุ่งนี้ด้วยนะครับ Phoenix Suns ขึ้นนำซีรีส์3-1 แล้วมาดูสถิติทั้งหมดของ Phoenix Suns นะครับผมเจ้าบ้านพวกเขามีทั้งหมดชนะ 45 แพ้ 37 อยู่อันดับที่ 2 ในดิวิชั่น 10 นัดหลังสุดชนะ 7 แพ้ 3 เกมที่แล้วได้เควินดูแลนด์ครับจัด 31 แต้ม 11 rebound 6 แอสซิสต์ควบกับเดวินบุ๊กเกอร์ครับจัด 30 แต้ม 9 rebound 7 แอสซิสต์กับอีก 3 steal ทำทุกอย่างจริงๆครับส่วนคริสพอลวันนี้ทำทุกอย่างให้เธอแล้วครับจัด 19 แต้ม 4 rebound 9 แอสซิสต์กับอีก 3 บล็อกดีเอ็นเดตันจัด double double ทำ 15 แต้ม 13 rebound กับอีก 2 บล็อกส่วนแต้ม off the bench ได้จอร์จโอโคกี้จัด 6 แต้ม 3 rebound ส่วนเรื่องความพร้อมของผู้เล่นนะครับผมเคเมรอนเพนบาดเจ็บที่หลังพรุ่งนี้ขึ้น questionable นะครับผมน่าจะต้องดูหน้างานอีกทีนะ บาดเจ็บไปแค่ 1 คนครับสำหรับ Phoenix Suns เกมที่แล้ว LA Clippers ไม่มีพอจอร์จไม่มีคาวายเลนาร์ดนะครับแต่ก็ยังสู้กันสูสีครับสำหรับ LA Clippers เวสต์บรูคช่วงนี้กำลังร่างทองเลยนะครับเรามาดูกันที่ LA Clippers นะครับผมพวกเขามีทั้งหมดชนะ 44 แพ้ 38 จบอันดับที่ 3 ในดิวิชั่น 10 นัดหลังสุดชนะ 5 แพ้ 5 เกมที่แล้วเวสต์บรูคสุดๆครับผมจัด 37 แต้ม 6 rebound กับอีก 4 แอสซิสต์แล้วก็ยังมีนอร์แมนพาวจัด 14 แต้ม 4 rebound ส่วนดิลิกกอร์ดอนวันนี้จัด 10 แต้ม 2 rebound กับอีก 2 แอสซิสต์ส่วนแต้ม off the bench วันนี้ได้ไม่ค่อยเยอะเท่าไหร่ครับได้จากเทอร์เรนซ์แมนคนเดียว 13 แต้ม 2 rebound กับอีก 4 แอสซิสต์ส่วนเกมนี้คาวายเลนาร์ดและพอจอร์จก็ยังไม่ได้ลงนะครับผมพรุ่งนี้คาวายเลนาร์ดก็rule out ออกไปเนื่องจากบาดเจ็บที่หัวเข่านะครับส่วนพอจอร์จซีรีส์นี้น่าจะจบแล้วนะครับผมไม่ได้ลงเล่นแล้วนะต้องรอลุ้นว่า LA Clippers จะเอาซีรีส์นี้รอดหรือเปล่านะครับผมแต่วันนี้ผมมองว่า LA Clippers ยังคงมีเวสต์บรูคที่ยังแบกอยู่ว่าเกมนี้ไม่ต่างกันเยอะครับวันนี้ผมให้ LA Clippers แพ้ Phoenix Suns ไม่เกิน 12 คะแนนอย่างแน่นอนวันนี้ฟันธงนะครับผม LA Clippers ต้องมีคนขยับขึ้นมาช่วยเวสต์บรูคอีกนะครับแต่วันนี้ LA Clippers แพ้ไม่เกิน 12 คะแนนอย่างแน่นอนวันนี้ฟันธงเลยครับผมใครที่อยากจะตามนะตามไปที่ผู้สนับสนุนที่น่ารักของเราได้เลยลิงก์อยู่ที่คอมเมนต์ใต้ description สำหรับวันนี้ก็หมดเวลาสำหรับผมแล้วนะครับผมแล้วไปเจอกันใหม่คลิปหน้านะครับฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เป็นกำลังใจให้กันด้วยนะครับผมสำหรับวันนี้ผมขอตัวลาไปก่อนนะบาย